ต่อไปฉาย
อุ้ย
สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านค่ะ คลิปนี้แลนแลนพาเที่ยวก็ยังพาทุกท่านอยู่ที่โกดังสินค้าญี่ปุ่นนะคะ คลิปนี้ค่ะเราจะพาทุกท่านนะคะมาชมสินค้าแบรนด์เนมนะคะ ยี่ห้อต่างๆนะคะ แล้วก็โกดังแห่งนี้ค่ะ เป็นโกดังมามะซังมามะซังสาขาศาลายานะคะ อยู่ตรงข้ามกับโลตัสศาลายาค่ะ เดี๋ยวแลนแลนจะพาทุกท่านไปชมนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ ก็ได้เจ้าของโกดังนะคะ ท่านพาชมสินค้าค่ะ ก็ทำให้เราได้รู้รายละเอียดสินค้าต่างๆในโกดังนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมสินค้าแบรนด์เนมกันค่ะ เจน่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะพาผู้ชมไปชมอะไรคะ
เป็นงานแบรนด์
งานแบรนด์เนมนะคะแบรนด์เนมที่ราคาสามารถจับต้องได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ มาเลยเหรอ
ด้านนี้นะคะเป็นงานแบรนด์นะคะ อย่างกระเป๋ากระเป๋าเนี่ยเป็นงานแบรนด์เนมทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยบางบางคนบางท่านนี่ก็จะจะสะสมงานพวกนี้นะคะ อันนี้เป็นงานแบรนด์ทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ย และอย่างเงี้ยอ๋อน่ารักจังเลยอ่ะอุ๊ยสุดยอด สวยค่ะใบนี้แปะราคาไว้เท่าไหร่คะ
ได้ไหม
แต่เราแปะราคาให้ชัดเจนเลยใช่ไหมคะ
ห้าร้อยห้าสิบ
อุ้ยได้อยู่นะผู้ชม
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่เนี่ยห้าร้อยห้าสิบบาท
แล้วอันนี้ก็จะเป็นปลาด้า
อืม
ปลาด้าสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบบาท อันนี้ไงเนี่ยที่ใครชอบไม่ใช่ของก๊อปนะ
สี่ร้อยห้าสิบ
เป็นแบรนด์เลยนะคะ
อันเนี้ยอันเนี้ยมีของก๊อปด้วยนะแต่ว่า
ของก๊อปด้วยแต่ต้อง
ดูที่ราคา
ค่ะ อ๋อให้ดูให้ดูที่ราคานะคะ
ใช่
อืม
อันนี้ของจริง
อันนี้ของแท้เลย
อันนี้น่าใช้นะ เบาอ่ะ
อืม
แล้วก็แบบ
เบา
ห้าร้อยห้าสิบอ่ะ
นี่ห้าร้อยห้าสิบบาท
แล้วมี มีตัวนี้ด้วยอ่ะ
อ่าโอเค โอเค นี่ห้าร้อยห้าสิบบาทเองผู้ชม ดูค่ะดู เนี่ย ดูจากราคาใช่ไหมคะ ดูจากราคานะ
ถ้าแบบถ้าอันเนี้ยถ้าเป็นของจริงนะ อันเนี้ยจะเอาเอาเอานิ้วเข้าปากได้ <laughs> ก็
อืม
ยัดเข้าไปในปากได้
ยัดเข้าไปในปากได้
ใช่ คือพวกเนี้ย
ให้สังเกตตรงนี้ <laughs>
พวกเนี้ย งานก๊อปงานก๊อปเพราะว่าถ้าเป็นพวกเนี้ยใบเป็นหมื่น แต่อันเนี้ยคือห้าร้อยกว่าบาท แต่อันเนี้ยจริง
อันนี้จริงนะคะ
เราจะแจ้งให้ลูกค้า อันนี้ก็จริง น่าใช้นะพี่แบบเนี้ย
ถ้าถ้าลูกค้าไม่มั่นใจก็สามารถสอบถามได้
ใช่ใช่
เนี่ยเห็นไหมคะเขาจะมีตุ๊กตาแล้วก็เอานิ้วยัดเข้าปากได้คือการันตีว่าเป็นของแท้
พวกเนี้ยจะไม่ค่อยมีของปลอม แต่ว่าเราบางคนเห็นราคา อุ้ยปลอมป่ะเนี่ย
อืม
ห้าร้อยห้าสิบ
อืม
แล้วก็ยังได้ลดสิบสิบห้ายี่สิบด้วยนะคะ
อืม
เนี่ยมันน่าใช้ตรงไหนรู้ไหมมันเบา
ไม่ไม่มั่นใจเนี่ยคือสามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ได้นะคะ
ถามใช่ถาม ใช่
ไม่มีโกหกอยู่แล้ว
ใช่ค่ะเราเพราะว่าเราไม่ได้อยากขายปัญหา
อืม ค่ะ <chuckles> อืม อืมอันนี้หลุย
มันก็จะมีงานหนัง
อันนี้ก็สวยเนี่ย อันนี้ อันเนี้ย อันนี้แท้ไหมคะ?
อันเนี้ยสองพันแปด
สองพันแปด สองพันแปด นี่การัน การันตี
เดี๋ยวหนูจะให้น้องเขาไอ้นี่ไว้ให้
อืม อันนี้ สองพันแปด
เนี่ย
นะคะ เนี่ย
อุ้ยใบนี้ก็น่ารักอะเนาะ เนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
คือยังไม่เห็นเหมือนกัน เราคืออย่างตัวเนี้ยสี่พันแปดจริง
สี่พันแปด
เนี่ยหนูชอบใช้แบบเนี้ย
อืม
เพราะว่า
แบบนี้นะคะ
หนึ่งเลยมันเบา
ค่ะ
เพราะแล้วมันก็แบบสามารถที่จะแบบไปไหนมาไหนใช่ใช่
จุของได้เยอะด้วยอืม
แล้วก็ มัน
สะพายไหล่
ไม่ต้องไม่ต้อง ถ้าถ้าเป็นพวกเนี้ยเราต้องคอยดูสายไง เปียกน้ำไม่ได้อะไรไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยก็จะมีงานซีลิน
ต่อต่อให้เป็น ให้เป็นของ ของแพงก็จริงนะคะ เขาถึงได้เปิดแอร์ให้อะเนาะ
ใช่
มันก็มีปัญหาเกี่ยวกับสาย
ของแพง
ไอ้ไอ้ตัวกระเป๋าไม่เป็นไร
ก็เหมือนหนูหนูใช้หนูใช้แบบนี้นะ
ค่ะ
พี่สังเกตถ้าเป็นของปลอมนะ ถ้าฝนตกนะ
ค่ะ
พวกเนี้ย และเป็นของปลอมนะ ลูกค้าจะเขาจะเอาเทิร์นหัวไป
อาใช่ <chuckles> ใช่ค่ะ ๆกันฝนได้
ถ้าเป็นของจริงเขาจะใส่อย่างนี้
<laughs>
อันนี้คือของจริง หรือไม่ก็เข้าไปในเซเว่นพี่ขอถุงหน่อย
<laughs>
ขอถุงกระดาษใบนึง ขอถุงพลาสติกใบหนึ่ง
ใช่ไหม
เอามาใส่
อ๋อ
เพราะว่าเรารู้ว่าอันนี้เราจะเป็นไอ้นี่ หรือไม่ถ้าใกล้ๆเราก็จะต้องใส่อย่างเงี้ย
อืม
วิ่ง
อ๋อ จริงค่ะ จริงไม่กล้าใช้
อืมเนลโลนี่
<chuckles> อืม นี่ก็สวยแฮะ
อันนี้ปาด้า
เนี่ยสวย ๆ ทั้งนั้นน่ะ อืม
อันนี้โปโล
โปโล
แล้วก็โค้ดโค้ด
เนี่ย
แล้วก็นี่หนังสัตว์นี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พวกนี้
กระเป๋าตรงนี้เป็นแบรนด์ทั้งนั้นเลยนะคะ สวย ๆ ทุกใบค่ะ มาเลือกซื้อกันได้นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ ส ห้าร้อย ขึ้นไปนะคะ ราคา ห้าร้อย ขึ้นไปอยู่ที่ยี่ห้ออะไรรูปทรงแบบไหนนะคะ แล้วก็ของ ของแท้หรือของก๊อปเนี่ยก็สามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ได้ เจ้าหน้าที่จะให้รายละเอียดได้นะคะเนี่ย แล้วส่วนใหญ่นะคะผู้ชมขา ไม่ใช่ว่าเก่าจนใช้ไม่ได้ไง ทุกใบยังใช้งานได้ค่ะ ทุกใบยังใช้งานได้ ตำหนิมีน้อยมากเลย อืม
โปโล Dior Dior สามพันห้า
อันนี้ Dior นะคะ อืม
โปโล สี่ร้อยเก้าสิบ งานหนังแท้เลยนะหนังดีเลย
งานหนังแท้เลย โอ้ หนังแท้จริง
หนังดีเลยเนาะ
ๆค่ะค่ะ
เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ๆรูปทรงหมอน
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นของกุชชี่ กุชชี่
นี่ Gucci
สี่พันแปด
อันนี้ สี่พันแปด
ด้านบนก็จะเป็นงานแบรนด์ผ้า
นี่ ด้านบนนี่นะคะ ใช่หมดเลยนะคะอ๋อ
อ่างานแบรนด์ผ้าแบรนด์หมดเลย
นี่นะ
นะคะอย่างอันนี้ยี่ห้ออะไรวะ
ใช่หมดเลย
อันนี้น่าจะเป็นขนเป็ดมันถ้าคือมันเย็น
แต่ยี่ห้อเนี้ย
มันเย็น ถ้าอยู่ใน ในตู้ ใน ในห้องเย็นอ่ะ มันก็จะเย็น
ค่ะ
นะคะพี่ อันนี้ฮาเน่โมริ อันนี้ซิลีน นะ
อืม นี่นะ
อันนี้ซิลีน
นี่นะคะ งานแบรนด์นะตรงเนี้ย
อันนี้ซิลีนอันนี้งานดาร์ก
ค่ะ
เปียกระแดง งานดาร์ก
ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
อันนี้ก็กีฬาโรส
อื้อฮือ Kila Rose ก็มี
อันนี้ยิปแซงค่ะ
Yves Saint โอ้โฮ
อ่า
เนี่ยยังอยู่ในกล่องอยู่เลย ยังใน ยังอยู่ งานทุกชิ้นยังอยู่ในแพ็กเกจ อยู่ในกล่องแพ็กเกจนะคะ
อันนี้กุชชี่ กุชชี่ห้าร้อยห้าสิบ
อ๋อ
อันนี้ยิปแซงสี่ร้อยห้าสิบ
อุ๊ย ถูกด้วย ไม่แพงอะ
แล้วก็อันนี้ซิลีนนะคะ ซิลีน
เนี่ย ค่ะ
Celine พันห้า
ค่ะ
Celine พันห้า
นี่ของใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะนี่ยังอยู่ในกล่องอยู่ในแพ็กเกจนะคะ
ของใหม่ค่ะ
ราคาเนี้ย ราคาเนี้ยซื้อได้เลยนะคะ ไม่แพงนะ เนี่ยดูสิ ดูยี่ห้อค่ะเนี่ย โอ้โฮแล้วถ้า
แล้ว
ถ้า ถ้าเราไปซื้อในช็อปนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ
จีวองชี่ แล้วก็ วาย เอส แอล เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้
อืม ในช็อปเนี่ยโอ้โฮราคาเจ้าพระคุณ
แล้วก็ อันนี้เวดวูด เวดวูดแล้วก็มีจีวองชี่
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เปียกระแดงอย่างเงี้ยค่ะก็มา
ค่ะแล้วแล้วข้างบน ข้างบนที่ติดป้าย สองพันแปดร้อย นั่นคือ
ไม้แกะสลักมันเป็น
เป็นไม้แกะสลัก
ใช่จะมันจะเป็นภาษาจีนเขาแกะภาษาจีนที่แปลว่าอะไรต่างๆอย่างเงี้ยคนก็จะไปติดติดติดตามตามบ้าน
อ๋อ ร่ำรวยโชคลาภ อะไรประมาณเนี้ยนะคะอืม
ประมาณนี้ประมาณนี้
นี่ไงเป็นคู่ เป็นคู่นะคะด้านบนมี
นี่นี่นกยูงนกยูง
อุ๊ยสวยอะ ใบนี้ก็สวย อันนี้นกยูง
นกยูง
ใบนี้เท่าไรคะเนี่ย?
อะไรเนี้ยเหรอ
มีราคาแปะไหม?
พัน พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ
อืม
แล้วตัวเนี้ยก็ Celine ใหม่กิฟเลยเนาะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย อุ๊ย ใบนี้ใหม่มาก ใบนี้ใหม่มากเลยอะ
Celine ตัวเนี้ยสามารถที่จะ
อืม ใส่เอกสารไหมคะ?
เขาเรียกว่าเอาซื้อไอ้เนี่ยตัวให้เขาไปทำเป็นแบบห้อยห้อยสะพายได้
อ๋อ
สายโซ่สายอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็เอาไปทำนะคะแล้วก็
อ๋อค่ะ ๆ อืม จะใส่เอกสารได้ ผู้ชายถือได้แบบเนี้ย
ตรงนี้ก็จะเป็นกระเป๋าสตงสตังต่างๆนะคะงานแบรนด์ถ้าไม่แบรนด์ก็จะอยู่ด้านหน้า
ค่ะ อันนี้คาดเอวได้
ใช่
ใส่เข็มขัดนี่เห็นไหมน่ารักอะ
ผู้ชายนะเนี่ย heavy heavy
ผู้ชายอุ๊ย ผู้หญิงก็น่ารักนี่ไง
heavy เข็มขัดไง
<laughs> ผู้หญิงใส่ มีเข็มขัด ใส่เข็มขัดกางเกง เนี่ยสวย ๆทั้งนั้นเลย
อันนี้ก็จะเข้าเข้าคู่กับตรงนี้
นะ ค่ะใครชอบงานแบรนด์มาเลือกซื้อกันได้นะคะ มีหลาย มีหลายยี่ห้อให้เลือกซื้อค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เป็นผ้าห่มหรือว่าเป็นกระเป๋านะคะ มามุมนี้นะ ไม่มั่นใจก็สอบถามเจ้าหน้าที่ของโกดังได้นะคะ สอบถามได้เลยค่ะ ตรงนี้
เนี่ยค่ะก็จะประมาณนี้
อืมค่ะ
ตรงเนี้ยคือลูกค้าอยากเข้ามาเดินดูแต่บางทีอ่ะเราเราดูไม่ทัน
บางทีลูกค้า ลูกค้าก็ไม่กล้านะคะ
ใช่
บางทีลูกค้าก็ไม่กล้า
ใช่
เห็นอยู่ตรงนี้นะ อืม
ใหม่เนาะข้างนงข้างในใหม่เนาะ
ใหม่ใหม่ค่ะ ใหม่ ใหม่
เนี่ยแล้วก็จะมีตัวเนี้ยหุ้มตรงนี้ด้วยหุ้มหุ้มนี้เสร็จด้วย
ค่ะ เพราะว่าสินค้าตรงเนี้ยเป็นสินค้าแบรนด์เนมนะคะ
แล้วก็ติดสองจุด
ก็เลย อ่า ชั้นก็เลยจะมาอยู่ข้างเคาน์เตอร์ตรงเนี้ยลูกค้าบางท่านอาจจะไม่กล้าที่จะเดินเข้ามาชมนะคะ
ใช่
ขอเข้ามาชมได้นะ
แล้ว
มาชมได้
แล้วก็แล้วก็บางทีอ่ะเอ่อหยิบตรงนี้ไปแล้วเดินนู่นนี่เราไม่ได้ดูแลไงเพราะสมมติว่าซื้อตรงนี้ปุ๊บให้อยากฝากไว้ตรงนี้อ่าแล้วเดี๋ยวมา
อืม ให้ฝากไว้ตรงนี้เลยนะคะอืม โอเคค่ะ ตามนี้นะคะผู้ชมขา
นี่เอกสารเอกสาร
เพราะว่างาน งานตรงนี้เป็นงานที่จะมีราคาหน่อย แล้วก็เป็นงานแบรนด์เนมค่ะ
ใช่
ซื้อเสร็จแล้วก็ฝากเคาน์เตอร์ไว้ก่อนได้
อ่าแล้วก็มาด้านในก่อนด้านในนะคะด้านในทางนี้อ้าวขอทางหน่อยสาวๆ
อืม
กิน
ด้านนี้
และมาเป็นเซตเซตนะคะมาเป็นเซต
อ๋อนี่นะคะ เป็นมีดทำครัว มีดชนิดต่างๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นของที่ราคาจะสูงหน่อยใช่ไหมคะ
ค่ะก็จะมี
สูงกว่าด้านนู้นไหม
ใช่ อันนี้ก็จะเป็น สี่ร้อยห้าสิบ หกร้อย ห้าร้อย สองร้อยแปดสิบ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างอันเนี้ยมีดพับตัวเนี้ยค่ะ
มีดพับ
อ่า
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวถ่ายคร่าวๆให้ผู้ชมได้ชมนะ <laughs> หนักมากนะคะผู้ชมค่ะ คือไม่สามารถถ่ายใกล้ๆได้ อันนี้คือของแท้นะคะ เหล็กอย่างดีนะ เหล็กอย่างดี
เนี่ยค่ะ จะ
อ่ะ
จะเป็นยันนี่เลย
อ่านี่นะ
นะคะ
นี่นะ คือแบบไม่ต้องกลัวเวลาใช้งานเนี่ยไม่ต้องกลัวหักนะคะ ดู ดูเหล็กเขาติดเหล็กเต็มมาถึงนี่เลย แล้วก็มีด้ามจับค่ะอันนี้ถ่ายให้ดูชัดเจนไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวสั่งน้ำส้มมาให้เขาแก้
อ่า ติดลิขสิทธิ์ <laughs> ติดลิขสิทธิ์ <laughs> เพราะว่าความ
นะคะ
ความแหลมคมไงคะ
จะมี
ปืนอย่างนี้ก็ถ่ายไม่ได้
จะมีสองตู้นะคะ
<laughs> มีสองตู้
ตู้นี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับแคมปิ้ง
อืม นี่นะคะ
แคมปิ้ง
อันนี้เป็นแคมปิ้งเนาะ โอ้ย อันนี้เป็นเตาแก๊สเล็กๆนะคะ สำหรับเราพกพาเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
พกพาไปแคมปิ้ง
หัวต่างๆผู้ชาย
อันนี้ใช้งานได้เลยใช่ไหมคะ
ใช้ได้ค่ะ
ใช้ได้เนาะ ไปเติมแก๊สแล้วก็ใช้งานได้เลยนะคะ
ใช่
อุ้ยสุดยอดอ่ะ เนี่ย
แล้วก็จะมีเอ่อกล้อง
เนี่ย
กล้องอยู่ฝั่งนู้น เครื่องน้ำหอม
ค่ะ
เครื่องประดับ แล้วเดี๋ยวเข้าห้องกันเลยอ่า
โอเคค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพาผู้ชมไปชมอีกจุดหนึ่งนะคะ ตาม ตามมาค่ะ ตามแรงๆเข้าไปค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นม้าไม้เมืองทอย
อันนี้ไม้ ทำจากไม้ เป็นม้า
ใช่
อุ้ยสวยอ่ะ
ทั้งตัวเลย
นี่นะคะ เนี่ยร้านอาหารนะ คาเฟ่นะ น่าซื้อมาก ห้าหมื่น ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยบาทค่ะ เนี่ยม้าตัวเนี้ย ไม้แท้ แล้วทำจากแบบเป็นไม้ โอ้ย เขาเข้าใจทำนะคะ
อยากจะบอกว่าอันเนี้ยกรอบรูปอ่ะกรอบเป็นไม้มะฮอกกานี
ไม้เลื้อย
แต่รูปข้างในอ่ะเป็นเงิน
มะฮอกกานี
มีใบ warranty ใช่
นี่นะคะ เป็น เป็นเงินนะคะ
ใช่ มีใบ warranty เขาบอกว่าเป็น silver
ค่ะ
เนี่ยค่ะ มีใบ warranty แล้วก็มีประมาณสองร้อยรูป
อ๋อ อืม
สองร้อยรูปเขาจะมีว่าใบเนี้ยเป็นใบที่ เนี่ยค่ะ ใบเนี้ยเป็นใบที่ ศูนย์แปดห้า slash สองร้อย
ค่ะ
แล้วก็จะมีใบใบ warranty แปะข้างหลังมาว่าทำจากอะไรอะไรยังไงเขาจะมีใบ warranty เลย
อ๋อคือเขาผลิตออกมา สองร้อย
ใช่
สองร้อย รูปเท่านั้น
อันนี้เป็นรูปที่แปดศูนย์แปดห้า
ศูนย์ รูปที่ ศูนย์แปดห้า นะคะซึ่ง
ใช่
ซึ่งถ้าคุณได้ครอบครองเนี่ย คุณเป็นหนึ่งใน สองร้อย
ใช่
โอ้ย สุดยอด
แล้วก็จะมีรูป
เงินแท้นะคะ เงินแท้นะคะ ตรงเนี้ย แล้วก็ไม้กรอบเนี่ยเป็นฮอกกานีค่ะ
แล้ว
ไม้ฮอกกานี
แล้วก็จะมีรูปนู้นอีกรูปหนึ่งใช่
อันนั้นก็ใช่ อันนั้นก็ อุ๊ย อันนี้ อันนี้สำหรับนักสะสมของนี่จะเป็นกล้อง
ใช่กล้องเมื่อก่อนฮิตมาก ตอนนี้จะมาฮิตดิจิตอล
ค่ะ อืม
พวกนี้ก็เลยจะซาไป
ค่ะ
ด้านในนี้จะเป็นน้ำหอมนะคะ
ค่ะ สำหรับนัก นักสะสม อันนี้ก็ของแท้ไหมคะ
ด้านในนี้จะเป็นของแท้ค่ะ
ของแท้ทั้งนั้นเลยนะ
นี่ค่ะ
อืม
ด้านในนี้จะเป็นน้ำหอม
อืม ใช้ได้ปกติ
ใช่ น้ำหอมจะไม่มีวันหมดอายุ
น้ำหอมนี่เวลา ไม่หมดอายุนะคะ
ใช่
อุ๊ย สองร้อยแปดสิบ
มันจะไม่มีวันหมดอายุ
ไม่หมดอายุนะ
กลิ่นจะหอมยังไงอย่างนั้น
อ๋อ
ไม่ว่าจะเหลือนิดเหลือหน่อยนะคะ ก็จะหอม
ก็หอมนะคะ
ค่ะ
เนี่ยราคาตามที่ไม่มีกล่องนะคะ แต่ แต่ถ้าเราเอาไปซื้อมีกล่องตาม ตามช็อปเนี่ยขวดหนึ่งก็ สอง สองพัน สามพัน ค่ะผู้ชมค่ะเนี่ย แต่ละยี่ห้อมาเลือกเองนะใครใครซื้อยี่ห้ออะไร
คือแล้วแต่ว่าเรามีอันนี้ของแอนนาซุยเหลือน้อยละก็ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
ถ้าเยอะๆก็จะแพงหน่อยแต่ว่ามันเหลือน้อยไงพวกเนี้ยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
น้ำหอมแล้วก็เป็นพวกเครื่องสำอางต่างๆ แว่นตา
อืม
แว่นตา
นี่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นของแบรนด์ทั้งนั้นนะคะ
หูฟัง ใช่แว่นตาหูฟัง
ของแบรนด์ทั้งนั้นเลย เนี่ยกระเป๋า
แล้วด้านนี้ก็จะเป็นแว่นตาเครื่องประดับต่างๆนาฬิกาเครื่องประดับ
ค่ะ ค่ะ เนี่ยเครื่องประดับ
นะคะ แล้วก็จะใส่ซองไว้ให้
แล้วก็มีแว่น อืม
แล้วก็เอามาโชว์ด้านบนบ้าง
ค่ะ อืม มาเลือกชมกันได้นะคะเดินดู
แว่นตาด้านนี้ค่ะโมมาดูแว่นตาให้ลูกค้าหน่อย
เดินดูให้ทั่วๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในห้องแอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไป ตามไปค่ะ ตรงนี้เป็นห้องแอร์นะคะ อันนี้เป็นของสะสมนะคะผู้ชมคะ เป็นของสะสมแล้วก็เป็นของที่ค่อนข้างที่จะมีมูลค่า โอ้ มี มีลดราคานะคะ ซื้อ หนึ่งพัน สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ห้าพัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่น ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สินค้าในนี้ อู้ย เข้ามาในนี้ชื่นใจจังเลย
ชื่นใจ นะอ่ะ
ชื่นใจจังเลย
เริ่มตั้งแต่ด้านหลังนี้นะคะ
เออ ค่ะ
ด้านหลังเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นงานที่ made in อังกฤษ เอ่อ อัง England England นะคะ เราประมูลมา
England อืม
ประมูลมาแล้วก็ขายเป็นเซตนะคะ
ค่ะค่ะ
ขายเป็นเซต เซต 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 งานพวกนี้ก็จะเป็นงานใหม่หน่อย ถ้าสินค้าอังกฤษเนี่ย ถ้ามาจากญี่ปุ่นอ่ะ บางทีมันจะมาครบบ้างไม่ครบบ้าง แต่ถ้ามาจากอังกฤษล้วนเนี่ย
ค่ะ
มันจะครบ มันจะครบก็คือมีชุดกาแฟ ที โอ ทู โอ
ค่ะ
กานม กาน้ำตาล แล้วก็อะไรพวกเนี้ย มันจะเป็นชุดชา ชุดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็จะขายยกเซตยกชุดกัน พวกนี้นะคะ
อืม
ก็จะมีประมาณสิบ ยี่สิบ ชุด
ค่ะ
นะคะ ประมาณ ยี่สิบ ชุดที่เรามีไว้
ค่ะ ค่ะ ในนี้ก็คือเป็นของแบรนด์ทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้อย่างที่เจ้าของท่านอธิบายให้ฟังนะคะผู้ชมค่ะ
ใช่
ถ้าใครชอบสะสมของแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นของ อ่า เป็นของแบรนด์ก็สามารถเข้ามาเลือกซื้อได้ตรงนี้อยู่ในห้องแอร์เลยนะคะ เข้ามาเย็นเจี๊ยบเลย แล้วก็ตอนนี้ อุ๊ย ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นแก้วเบียร์ แก้วใส่เบียร์นะ
ใช่ ใช่
อ๋อ
เบลเยียมเยอรมันเขาจะใช้แก้วเบียร์ประมาณนี้ แต่อันนี้น่าจะมีแบบ
แบบนี้เลย
เขาเรียกว่าดนตรีด้วย แต่ยังไม่รู้ว่ามันใช้ได้หรือเปล่าเนาะ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้
อืม อันนี้แค่ซื้อไปสะสมเป็นของประดับก็สวยงามแล้วนะคะ
ใช่ส่วนมากเขาจะซื้อไปสะสม บ้านเราจะกินแก้วเบียร์แบบใสๆแล้ว
ใช่ <chuckles> แล้วก็ต้องใบใหญ่ ๆ ด้วยตูดหนาๆอืม
แล้วก็อันนี้จะเป็นขวดเหล้าท่านชาย ชอบสะสมงานคริสตัล
อ๋อ อันนี้เป็นงานชิคิตันนะคะ
อืม
เนี่ยสวยๆอย่างนั้นเลย เนี่ยแก้วใบละร้อยแปดสิบบาทนี่เป็นงานคิตันนะคะ
มันจะคริสตัลที่ดีจะต้องแบบใสแล้วก็คม มีความคม
อืม
มีความน้ำหนัก มีความคม แล้วก็
อืม
แวววาว
มันจะแตกต่างกันกับพวกแก้วที่อยู่ด้านนอกนะคะ
ใช
อัน่นี้คือเป็นคิตันเป็นแก้วคิตันนะคะ
มันจะใส แล้วยิ่งอยู่กระแส อ่ะพี่ลองดู อ่า ถ้าเทียบคริสตัล อันเนี้ยโคมไฟคริสตัล พี่เห็นไหม
ค่ะ
มันจะมันจะต่างกันกับพลาสติกหรือว่าต่างกันกับแบบเนี้ย
อืม
เนี่ยอันนี้จะเป็นคริสตัลมีน้ำหนักแล้วก็มีความแวววาว
ค่ะ
นะมันจะเป็นแบบแวววาววิ่งวังวิ่งวัง
พอโดนแสงไฟแล้วเขาก็จะ เขาจะ เขาจะแวววาวมากอะนะ
อืม
เนี่ยตรงตัว ตัวนั้นน่ะไม่มีแสงไฟนะคุณผู้ชมขาก็แวววาวเช่นเดียวกันค่ะ
อืม
มีความแตกต่าง มิน่าล่ะพี่เคยเข้ามาถ่ายนะ พี่ก็แปลกใจนะว่าข้างในกับข้างนอกทำไมราคาเขาแตก ก แตกต่างกัน อ๋อ เพราะว่าข้างในอะส่วนใหญ่แล้วเป็น จะเป็นคริสตัลนะคะ อย่างแก้วที่เราเห็นอยู่นี่ค่ะ เนี่ยแก้วบรั่นดี แก้วน้ำ แก้วชนิดต่าง ๆ อะ
คริสตัลมันจะมีความวาวแล้วก็เสียงจะเหมือนระฆังเวลาเราลูดขึ้นมาปิ้งมันจะดีดแล้วมันจะแบบมันเสียงมันจะเป็นระฆังแล้วการใช้ทรายใช้ทรายในการผลิตอะ
เป็นคริสตัลทั้งนั้นเลย อืม อ๋อ ค่ะ
ต่างกัน
คนสมัยยุคโบราณนี้ให้คุณค่ามากเลยนะคะ
ขั้นตอนผลิตต่างกันใช่
พวกคริสตัลนี่เนาะเขาจะมีมูลค่า
ใช่ คริสตัลจะขึ้นราคาทุกปีนะคะ
อ้าว จริงเหรอ?
ใช่จะขึ้นราคาราคาราคาสมมติว่าเคยซื้อสมมตินะ
ค่ะ
เคยซื้ออยู่ปีเนี้ยเราซื้ออยู่สี่หมื่นอ่ะปีหน้าจะต้องประมาณห้าหมื่น
อืม อุ๊ยไม่น่าเชื่อนะคะ
ประมาณ ใช่ใช่
อืม พี่ว่าคริสตัลน่ะกับเพชรก็ไม่แตกต่างกันมากหรอก ใช่ไหมคะ มันกมันคือความสวยงาม
ประมาณนั้น
ความ ความแวววาวอะนะคะ
คือเขาจะต้องเจียไงแล้วก็แรงแรงงานแรงผลิตอะในการเจียมุมอะ
อืม ค่ะ
พวกเนี้ยจะต้องเจียมันก็เลยจะต้องคือแล้วก็ผลิตต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะไอ้นี่
ค่ะ เนี่ยอย่างมาทำเป็นเครื่องประดับเนี่ย ก็ทำจาก อย่างบางทีอะมาเลียนแบบเพชรน่ะนะคะก็ใช้จากคริสตัลนะคะมาเลียนแบบ
อ่าอ่า
อืม เขามีความแวววาวค่ะ ถ้าคนที่ดูไม่เป็นก็ <chuckles> แหวนคริสตัลกับเพชรก็แยกกันไม่ออกนะคะ
ใช่ใช่
ก็จะเป็นเช่นนั้นค่ะ
คือแต่
อย่าง พวกนี้ก็เป็นของแบรนด์ทั้งนั้นไหมคะ?
ใช่ก็จะมีแบรนด์เอ่ออย่างอันนี้จะเป็นมินตันจากอังกฤษฝรั่งเศสจากนู่นจากนี่แล้วก็จะมีจากญี่ปุ่นมี
ค่ะ อือ ของญี่ปุ่นก็มี
ใช่แต่ถ้าถ้าเป็นเซตเซตอย่างเงี้ยจากเราประมูลจากอังกฤษหมดเลย
ฝรั่งเศสญี่ปุ่น ส่วนใหญ่แล้วนะคะ
ถ้าเป็นเซตเซตพวกเนี้ยใช่
ประมูลจากอังกฤษนะคะ
แต่พวกเนี้ยบางทีที่ญี่ปุ่นเขาก็จะมีงานอังกฤษงานอเมริกางานนู่นงานนี่เขาก็เหมือนบ้านเราที่มีงานหลากหลาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ก็จะมาก็จะมาจากตู้เนี่ยก็จะ
อืม
พอมาจากตู้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาขายอย่างเงี้ยมันก็จะมีทั้งญี่ปุ่นอังกฤษญี่บางทีลิเกยังกลับมาเลยลิเกบ้านเราอ่ะ
อืม
เขาซื้อลิเกไปไง
คือ ค่ะ ๆ เขาซื้อ
ลิเกไปกลับมาลำอยู่บ้านเราแล้วยังบอกแล้วบางคนก็บอกว่าอ้าวร้านญี่ปุ่นทำไมมีลิเกเอ้าพี่ญี่ปุ่นเขาก็ซื้อไปไง
ค่ะ <laughs> ค่ะ เขาก็ซื้อไทยไปเขาก็ซื้อของบ้านเราไป
ใช่เขาก็ซื้อแล้วพอ แล้วพอเขากลับมาเขาไม่เอาแล้วอ่ะหรือว่ามันเหมือนแบบเนี้ยเขาก็โละมาทั้งตู้เขาไม่ได้ว่าจะโละงานอังกฤษมาแล้วลิเกไม่เอากลับมาเขาก็ต้องมาหมดอ่ะใช่ไหม
อา ค่ะ อื ม เขาก็มาหมด อ่าที่เขาโละ
เราก็
โละ เขาก็โละหมดอะ จะเป็นของประเทศไหนก็มาแล้วกัน
เราก็ welcome welcome
<chuckles> เรายินดีต้อนรับหมด <laughs> ค่ะ
welcome กลับมาหากลับมาที่เดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
ก็จะถ้าเป็นงานญี่ปุ่นที่แก้วกาแฟดังๆก็จะมีนอริตาเกะนารูมิมารูมินิโกะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็จะเป็นพวกเอ่อยี่ห้อดังๆของเขาอะเนี่ยอย่างเงี้ยก็มารูมิแล้วก็นารูมิอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
นิโกะ
ค่ะ
ชื่อเขาก็จะประมาณเนี้ยที่เป็นแบบดังๆที่เรารู้จักเนาะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างอื่นเนี่ยก็แล้วแต่ยุคสมัยบางทีอันนี้อุ้ยกำลังมาแรงบางทีอันนี้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันก็แล้วแต่ว่าเอ่อตอนนี้เขาฮิตอะไรอะไรมาอะไรไม่มาอันนี้ตอนนี้ไอ้นี่มาแรงนะอย่างเงี้ยก็จะประมาณนี้
ค่ะ
เนี่ยแล้วก็จะเป็น
เนี่ยลวดลายสวยๆทั้งนั้นเลยอะ
แล้วแต่ในนี้ก็จะมีทั้งงานเปลือยและงานกล่องนะคะดีดแบบไอ้นี่นะ
อืมลวดลายสวยๆทั้งนั้นเลย ค่ะอังกฤษ อ๋อ ใช่ นี่ไงความแตกต่าง อ๋อ พี่ก็แปลกใจทำไมพี่เคยมาถ่ายนะคะ พี่ถ่ายข้างนอกแล้วก็มาถ่ายตรงนี้ ทำไมราคาเขาแตกต่างกัน
ด้านนอกก็สิบยี่สิบสามสิบอันนี้ก็สี่สิบห้าสิบแปดสิบ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะเนี่ยอย่างข้างนอกนี่ยี่สิบ
อันนี้สี่สิบบาท
บาทยี่สิบ
ใช่
บาท สิบ บาทเนี่ย อะ เห็นไหมเสียงเขาว่า
อันนี้คือหนานะไม่ได้บางนะหนานะยังเสียงประมาณนี้เนี่ยคือเสียง
หนาค่ะหนา อื ม
เสียงของคริสตัล
ด้านในนี่คือคริสตัลนะ เพราะว่าเพราะว่าบางท่านน่ะ
นะคะ
เอา เอาเหอะ อ่า ถ้าเจ้าของไม่อธิบายเนี่ย ผู้ชมที่มาเลือกซื้อลูกค้าก็จะไม่รู้นะคะ
ใช่
อืมจริงค่ะ
เนี่ยก็จะเป็นแบบเนี้ย
อืม
หนาก็ดังบางก็ดัง
หนาก็ดัง
เนี่ย
เฮ้ย เสียงเขาเพราะนะ
เวลาดึงมามันจะเป็นอย่างเงี้ยเวลาดึงมาจะเป็นอย่างนี้
อืม อืม เสียงเขาเพราะค่ะ จริง จริงค่ะผู้ชม
มันจะเหมือนระฆัง
ค่ะ จะดังเหมือนระฆัง
นะคะ
อันนี้คือเสียงคริสตัลนะคะ
แต่ถ้าเป็นงานถ้าเป็นงานยุโรปก็จะเป็นอันเนี้ยค่ะที่ว่าดังนะคะ
ของ อันนี้นะคะ
ก็จะเป็นของโบฮีเมียเชโกสโลวาเกียนะคะ
อืม อันนี้เป็นแจกันไหมคะ
ใช่จะกันพวกเนี้ยอันเนี้ยหนาแล้วมีน้ำหนักนะ
อันนี้เป็นแจกันนะ อืม
นะมีน้ำหนักนะ
โอ้หนักจริงหนักจริงค่ะ
ตัวนี้จะเป็นงานเสาะร่องเนี่ยงานพอเสร็จแล้วก็มาเสาะร่อง
อืม
มาเสาะร่องเนี่ย
ค่อนข้างที่จะเป็นงานที่ละเอียดเหมือนกันนะคะ
ใช่นิ้วแตกอ่ะเพราะถ้าคนชอบชอบเนี่ยนิ้วแตกอ่ะ
ดูราคาใบนี้ค่ะผู้ชมคะ นี่ไง โอ้โฮ ถ้าเป็นข้างนอกอะ
อันนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยอันนี้จะเป็นโบฮีเมียคริสตัล
อืมหนึ่ง
made in เชโกสโลวาเกีย
ค่ะ
มันจะมีเปอร์เซ็นต์ของอันนี้จะเป็นงาน hand cut
ค่ะ
เนี่ยเชโกสโลยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์มันจะมีเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
พวกนี้ยังแบ่งเป็นห้าสีอีกนะพวกเนี้ย
มีแบ่งอีก
มีแบ่งอีกเป็นห้าสีก็
อืม ที่ที่เราเห็นน่ะ สีม่วง สีฟ้า สีเขียว อะไรพวกนั้นน่ะนะคะ
เนี่ย
อ๋อ นี่นะ
แดง แดงเขียวแดงเขียวน้ำเงินเหลืองม่วง
อ๋อนี่นะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พวกเนี้ยจะอยู่ตามที่เคยไม่ไม่แม่นนะตามที่เคยดูมานะ
ค่ะ
เอ่อสีแดงเนี่ยจะใส่เปอร์เซ็นต์ทองเยอะที่สุด
สีแดงนี่นะคะ
มันจะถึงจะทำให้เป็นสีนั้นสีนี้สีนี้สีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ใส่เปอร์เซ็นต์ทองเยอะนะคะ
คือเขาจะใส่เปอร์เซ็นต์ทองอ่ะให้เพื่อที่จะเป็นสีอ่ะไม่แม่นนะคือจะคือเหมือนมีมีลูกค้าเล่าให้ฟังนานแล้วอ่ะ
ค่ะ เออ ค่ะ ทุนเดิม ทุนเดิมของคริสตัลนี่จะต้องเป็นสีขาวใช่ไหมคะแล้วก็มาทำให้เป็นเนี่ยสีพวกเนี้ย
ใช่ใช่
มันจะต้องมีส่วนผสมอะไรต่างๆเข้าไป
ใช่ใช่
และสีแดงเนี่ยก็จะมีส่วนผสมของทองนะคะ
ใช่ใช่
พวกแร่ทองอะไรพวกนี้นะคะ อืม
ใช่
เป็นเช่นนั้นค่ะ
ตามที่ลูกค้าเคยเล่าให้ฟัง
อุ๊ย ได้ความรู้เยอะเลยนะเนี่ย
แล้วก็อย่างอันเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นชุดแคมปิ้ง
นี่นะคะ
ก็จะเป็นชุดแคมปิ้ง
ได้ได้เป็นเซตไปเลยทั้งตะกร้าเลยนะคะ
ใช่ได้เป็นเซตไปเลยก็เวลาจะไปแคมปิ้งก็ยกตะกร้าไปเลย
ก็ยกตะกร้าไปเลย
ไปแคมปิ้งนะคะ
อืมมีสาย
เนี่ยอย่างพวกเนี้ย
มีหูหิ้วเป็นหีบนะคะ
ใช่พวกเนี้ยก็จะเป็น
อุ้ยนี่ก็สวย
จะเป็นทองเป็นอะไรเงี้ย
เนี่ยอันนี้เป็น เป็นเซตสองชิ้นไหมคะ
ไม่เป็นอันนี้คริสตัลอันนี้งานใช่
อันนี้คิตตัน อ๋อ
คริสตัล
นี่ไงมันมีความแตกต่างให้เราเห็นอยู่เลยนะ
ใช่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
มันมีความแตกต่างอยู่เนี่ย
อันเนี้ยอ่ะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูว่าเนี่ยคริสตัลจะเป็นยังไง
โอ้ เนี่ย
นะ
อืม หายสงสัยแล้วค่ะ ถ้าว่าทำไมราคามันแตกต่างกัน หายสงสัยแล้ว อุ้ยใสมากเลย สวยมากเลย นี่ของใหม่นะคะ
ยิ่งใสยิ่งวาวยิ่งยิ่งคมยิ่งแพงค่ะแล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นงานแบรนด์สวยๆเขาจะจัดเป็นเซ็ตๆชุดชาอะไรอย่างเงี้ยที่เราเห็นด้านนอกจะเป็นงาน
ค่ะ
hard hard หน่อย
ค่ะ
พวกนี้ก็จะเป็นลายสวยๆเนี่ยเขาก็จะทำปานีต
ลาย สวยๆ จะมี
ปานีตทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม จะมีความปราณีต จะมีความเรียบร้อยนะคะแล้วก็เป็นเซตนะคะ
ใช่แล้วก็เป็นของ
แบบผู้ดีผู้ดีอะไรประมาณนั้นน่ะเห็นไหมคะ
อันเนี้ยอันเนี้ยก็จะ
ข้างนอกใบละสิบบาท นี่หกสิบบาท เนี่ยมันแตกต่างกันตรงเนี้ย
อันนี้จะเป็นงานจีวองชี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้
อืม เห็นไหมของมียี่ห้อ
ก็ หลากหลายหลากหลายและ
ของแบรนด์มันก็ราคาแตกต่างกับของธรรมดานะคะ
ใช่ ไม่งั้นถ้าสมมติว่าแบรนด์เราขายสิบบาทเงี้ย
<chuckles> ค่ะ
แล้วถ้างานไม่ไม่แบรนด์ไม่ขายบาทเดียวเหรอใช่ไหม
ใช่ๆๆค่ะ
มันก็จะมี step กันเพราะบางคนบอกอุ้ยทำไมอันนี้ถูกอันนี้แพงพี่มันจะมี step กันมีเลเวลอันนี้เราจะต้องประมาณนี้อันนี้จะต้องประมาณนี้แล้วก็ในนี้ก็จะเป็นชุดจากอังกฤษชุดทอง
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮนี่สวยมากเลยสี
อืม
หกพันสี่ร้อย ค่ะผู้ชมเนี่ย กี่ชิ้นคะเนี่ย หกพันสี่ร้อย เนี่ย
ทั้งหมดเลยสิบห้าชิ้น
สิบห้า ชิ้นนะคะ
ด้านในจะเป็นเคลือบทองแบบนี้
ข้างในจะเป็นโอ้ย สวยอะ
นะคะแล้วก็อันนี้เขาจะเป็นของ
อุ๊ย สวยมาก
อันนี้ก็จะเป็นงานของโคเปนเฮเกน
ค่ะ
เป็นงานโคเปนเฮเกนเอ่อประเทศเดนมาร์ก
อืม
มีสองใบนะคะ
ค่ะนี่นะคะ มีสองใบนะคะ จากเดนมาร์กนะ
ใช่
ใบใน สี่พัน กว่า ใบนั้นห้าพันกว่า
ยี่ห้อโคเปนเฮเกนยี่ห้ออะไรพวกนี้ก็จะมีความ
ค่ะ
นิยมกันอยู่เพราะว่าอย่างจานอย่างจานที่เป็นดาบไขว้อย่างโคเกนพวกนี้
ค่ะ
เขาเรียกว่าอังกฤษอะ
ค่ะ
ในราชวงศ์อังกฤษอะเขาเอาไปใช้ก็เลยจะมีความนิยม
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้น
ค่ะ
นะคะ
โอเค ด้านนี้ อันนี้เป็นเชิงเทียนใช่ไหมคะ
อันนี้ อันนี้เชิงเทียนอันนี้ก็เชิงเทียนเนี่ยเชิงเทียน
เชิงเทียนเนาะ นี่นะ เอาไปวางหิ้งพระได้นะคะ สวยๆนะคะ เป็นเซตเป็นชุดนะคะ
เชิงเทียน
เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเซตนะคะ อุ้ยสวยอ่ะ
มีน้ำหนัก
สวยเป็นเงินไหมคะ
มันจะเป็นผสมอะค่ะ
จะ ผสมเนาะ
บางอันก็จะเป็นแบบทองเหลืองชุบ บางอันก็จะเป็น
อืม
โลหะ บางอันก็จะเป็นเหล็ก
ค่ะ
นะคะ
อันนี้งานวางหิ้งพระได้นะคะ นี่ก็เป็นงานสะสมนะ งานสะสมเนี่ยมีตุ๊กตา
แล้วก็อันนี้อันนี้จะเป็นแจกกัน
โอ้โห
นี่คือ
เนี่ยบ้านหลังใหญ่ๆสวย
ปั๊มไอ้นี่ทองนะเขาจะหยดทองทุกหยดเลยปะเนี่ย
ๆ ค่ะ ค่ะ
หยดทองหมดเลย
ค่ะ
จุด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 เอาทองมาเป็นจุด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 หมดเลยอันนี้ทำนานแล้วแล้วเห็นปะเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้
ค่ะ อืม ใบนี้ได้มานานยังคะ
ได้มานานแล้ว
หกหมื่นแปดพัน
อยากขายแย่แล้วเนี่ย
อุ้ยมาซื้อไปค่ะเนี่ยแลๆเอาภาพมาให้ชมเลยนะคะ
<laughs>
มาเลือกซื้อได้เลยค่ะ แล้วคือสินค้าคุ้มกับเงินที่เราจ่ายออกไปมากเลยอะสินค้าแบบนี้ แล้วก็แต่ละชิ้นเนี่ยจะเป็นของที่หายากมาก เนี่ยหกหมื่นกว่า แวะมา แวะมาชมกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องแอร์ค่ะ ของสะสม
อันนี้สี่พัน
นี่ นี่สี่พัน
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นนกฮูกนี้จะเป็นไปรษณีย์เห็นไหม
อันนี้ อ๋อ
เห็นไหมโพสไปรษณีย์นี่เห็นไหมหยิบจดหมายแล้วตัวนี้มันจะไว้เหมือนหน้าบ้านเห็นไหมมันจะมีเหมือน
อ่ะดูสิ อืม ล็อกไว้เลยนะคะ
ล็อกไว้นะคะ
อันนี้บ้าน บ้านคนรวยเนาะ หรือว่าออฟฟิศได้เนาะ
ใช่ อุ้ยเอาวาง
ออฟฟิศได้
อันนี้มันเหมาะสำหรับโชว์แล้วล่ะเปิดเข้าเปิดออกแล้วเดี๋ยวจะมีเรื่องเอา
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวแตกนะคะ
จะจะแตกตามสบายค่ะพี่
<chuckles> สวยๆ
อันนี้ก็จะมีสองอันสามารถตั้งซ้ายขวาได้เลยอ่ะเรามาดูใกล้ๆกันเลย
อืม อยู่ข้างนอกนะคะ อยู่ข้างนอกเนี่ยเป็นคู่เลยนะคะ
นี่เรามาดูใกล้ๆกันเลยเห็นไหม
อุ๊ยสวยมาก
เห็นไหม
สวยค่ะสวย
จะเป็นเอาทองมาจุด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 
อา ใช่ๆ เนี่ย
แล้วก็จะเดินเส้นด้วยทองที่เป็นดอกอ่ะ
เนี่ย ค่ะ เนี่ยเดินเส้นด้วยทอง
เนี่ย ทั้งตัวทั้งทั้งสองฝั่งเลยนะ
สวยมาก สวยมากสวยมากโชว์ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
สองฝั่งเลยนะ
เนี่ย
ใช่
โชว์ได้สองด้านเลย อันนี้มีคู่หนึ่งนะคะ เนี่ยจากคันนี้มีคู่หนึ่ง
ใช่ แล้วก็อันนี้มีหนึ่งคู่
แล้ว เฮ้ยสวยมาก โอ้โฮ อย่าให้ตั้งนานค่ะ รีบมา คุ้มมากเลยอะ ราคา ความสวยของงานดูค่ะดู
ถูกใจคุยกันได้
เออ อืม คุยกันได้อีกนะคะ ก็จะช่วงนี้ก็จะมีลด
ใช่
ลดเปอร์เซ็นต์ให้นะคะ
อืมแล้วก็จะมีอยู่ด้านนี้เพื่อทำเป็นคอลเลกชันทอง
ซื้อครบ ค่ะอันนี้คือหินอะไรเอ่ย
อันนี้ amethyst
อุ๊ย สวยจังเลย
amethyst
โอ้โฮ สวยมาก สวยมาก สวยมาก
amethyst เนี่ยเวลามันจะอยู่ในภูเขาแล้วเขาก็จะระเบิดก็จะเป็นก้อนแบบนี้มา
นี่นะคะ
แล้วเขาก็ผ่าเพื่อโชว์ด้านใน
อ๋อ
อันนี้มันจะเป็น
อันนี้คือไม่ได้ตกแต่งอะไรเขาเลย เขาเป็นของเขามาอย่างงี้เลยนะคะเขามาอย่างงี้เลย
เขามาอย่างนี้เลยเป็นก้อนเนี่ยคือก้อนหินสองอันประกบกันแล้วเขาก็ผ่ากลางเพื่อให้เห็นโชว์
อืมเคยเห็นในหนัง <laughs> เคยเห็นในหนังผ่าออกมาแล้วสวยๆค่ะ
มันเหมือน มันเหมือนหินอย่างนี้แหละมันเหมือนหินอย่างเงี้ยแล้วก็ผ่าตรงนี้
ค่ะ แล้วก็ผ่าออกมาก็จะเห็นด้านในเป็นแบบนี้
มันก็จะเป็น ใช่
โอ้โหเป็นเขาเป็นธรรมชาติของเขาเลยนะสวยมากสีม่วงดูค่ะดูเนี่ย
เป็นโพรง อันนี้มันแตกหักออกมา
อืม นี่แตกหักออกมา
ใช่
อุ้ยสวยอะสวยจังเลยนี่มีหน้าละบนบนเข้าไปในถ้ำนะคะเราจะเห็นหินหินงอกหินย้อยสวยๆเนี่ยดูคริสตัลเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทสวยมากผู้ชม